สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็กลับมาพบกับผมในรายการ sabai trips หนุ่มลาวพาเที่ยวไทยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมใน อี พี ที่สองนะครับ อี พี สองนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่หน้าเวทีโชว์แมวน้ำเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูโชว์แมวน้ำเราก็จะมีโชว์นกกระทุนคอยมาเรียกน้ำน้ำจิ้มนะครับ <laughs> ส่วนโชว์แมวน้ำผมขอตัดไปใน อี พี ที่สามนะครับ เพราะว่าผมกลัวแบบว่าเออคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ โชว์นี้ก็เลยจะมีแต่โชว์นกกระทุนนะครับ ผมก็งงเหมือนกันนะครับว่าเออ นกตัวใหญ่ขนาดนี้เขามาแบบมาฝึกให้มันเชื่องได้ยังไงนะครับ แต่การโชว์แมวน้ำก็คือเป็นไฮไลท์ของ อี พี นี้เลยนะครับ ก็คือน่ารักน่ารักมากครับ เขาจะมีโชว์แบบ อ่า โชว์แบบฮูลาฮูป โชว์แบบกระโดด อ่า กระโดดตีลังกาหน้าน้ำ ซึ่งมันเป็นภาพอะไรที่แบบน่ารักมากครับ ก็ต้องรอใน อี พี ต่อไปนะครับและกรงนี้จะเป็นกรงของนกคาโซวารีครับ นกคาโซวารีจะอยู่แถบทวีปออสเตรเลียครับ น่าจะอยู่อาศัยอยู่ปาปัวนิวกินีนะครับ เป็นป่าเขตร้อนและพื้นที่ชุ่มน้ำครับ นี่ครับ นกคาโซวารีนี่ครับ นกกระจอกเทศ แล้วนี่ครับพี่ใหญ่ของเราก็คือยีราฟนั่นเองนะครับ โอ้ตรงนั้นจะเป็นที่เขาให้อาหารนะครับ จะเป็นต้นไม้ ต้นไม้อะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราถ่ายมุมนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปตรงนั้น โอเคครับ เราจะไปถ่ายตรงนั้นก่อนนะครับ นี่ครับ เห็นไกลๆก็คือม้าลายนะครับ ม้าลายนี่ครับ เป็นโซนแอฟริกา แล้วก็จะมีกวางตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ นี่ครับ เราจะมาถ่ายให้เห็นใกล้ๆเลยนะครับ โอ้ จะมีกวางด้วยครับ กรงนี้ ยีราฟ ตรงนั้นจะเป็นม้าลายด้วยครับ ม้าลายนี่ครับ อาหารของเขาจะเป็นต้นไม้ไม่รู้ว่าจะเป็น ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นต้นอะไรนะครับ แต่ก็เคี้ยวกันใหญ่เลยครับ โอ้โหตัวใหญ่มากครับสูงมากครับในระดับนี้ ส่วนตัวนั้นก็คือ <laughs> มองเพื่อนกินอย่างเดียวครับ ตัวนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ นี่ครับขาจะยาวมากครับ กินเยอะกว่าเพื่อน ตรงนั้นยืนตัวนั้นยืนนิ่งอย่างเดียวครับ นี่ครับจะมีนก
โอ้ยมีแต่ก้านแล้วยังแคะอยู่แล้วนะ
จะมีนก กระจอกเทศครับเปรียบเทียบกับ ยีราฟครับ ตัวกระจ้อยเลยครับส่วนตัวนี้ กินเยอะกว่าเพื่อนครับ
ไม่มีใบแล้วแคะก้านหนึ่ง
<laughs> เขาอาจจะชอบกินก้านก็ได้เพราะว่าตรงนี้มีใบเยอะเขาไม่กินอ่ะ เป็นสัตว์ที่หากินในต้นไม้สูงๆครับต้นไม้เตี้ยๆเขาจะก้มกินยากครับ อยู่ใกล้มากครับ ส่วนสองตัวนี้ก็คือชอบกินใบครับ <laughs> สังเกตตัวนั้นก็คือกินแต่ เปลือก นับดูได้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนะครับ โน่นมาลายสายหัวอย่างเดียว
นกกระจอกเทศอยู่นู่น
<laughs> ส่วนนกกระจอกเทศนู่น ไปกินน้ำแล้วครับ นี่ครับ สวยมากครับ ต้นอันนี้คือต้นอะไรครับ ต้นนี้ก็คือต้นอะไรต้น ที่เขากินอยู่เนี่ย แต่ว่าต้นนี้รู้สึกว่าจะเป็น ไอ้นี่หรือเปล่าต้นสะเดาหรือเปล่า ต้นสะเดาเนาะเขาไม่กินมันขม <laughs> แต่เขาจะชอบกินต้นไอ้นี้มากกว่าเนี่ย ตัวนั้น โอเคครับไปโซนอื่น ไปโซนต่อไปเลยนะครับตรงนั้นจะเป็นแรดนะครับ กรงแรดเดี๋ยวเราจะไปถ่ายแรดกันนะครับ ตอนช่วงเย็นอากาศจะดีมากครับเหมือนฝนจะตกด้วยครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากครับ แดดก็ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่ครับวันนี้ถือว่าโชคดีมากครับที่ได้ มีโอกาสมาเที่ยวสวนสัตว์นครราชสีมานะครับ และแล้วเราก็มาเจอพี่แรดนะครับ เป็นแรดขาวนะครับตัวใหญ่มากครับน้องๆช้างเลยครับนี่ ตัวใหญ่มากครับ โอ้โหสังเกตนอครับ นอเขาจะใหญ่มากครับเคยเห็นแต่อยู่ในทีวีครับมาดูตัวจริงนี่ใหญ่มากครับ นี่ครับกรงนี้เขาจะเลี้ยงไว้แค่ตัวเดียวครับ ตัวใหญ่มากครับท่านผู้ชม ฟังฟังเสียงไอ้เขาเดิน เสียงพึบพึบพึบ <laughs> ตอนนี้เรากำลัง ค่อยๆย่องครับ เดี๋ยวเขาหันมาแล้วแต่เขาก็ไม่กล้าโจมตีเราหรอกครับเพราะว่า ตรงกรงเขาจะมี คลองไว้สำหรับ กันไม่ให้เขา บุกเข้ามาหาเราได้ครับ โอเคครับไปกรงหน้าต่อเลยครับ